สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่จัดซื้อจัดจ้าง Channel รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับหนังสือเวียนจัดซื้อจัดจ้างของกรมบัญชีกลางค่ะ และวันนี้ค่ะหนังสือเวียนที่เราจะมาพูดคุยกัน นั่นก็คือหนังสือเวียนว206 ค่ะ ซึ่งหนังสือเวียนนี้เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับแนวทางการประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลาง และวันนี้ค่ะรายการของเราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญจากกรมบัญชีกลางค่ะ ขอต้อนรับคุณยุบลปกป้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บุคขออนุญาตเรียกว่าพี่บนกันแล้วกันนะคะ อยากให้พี่บนช่วยเล่าความเป็นมาสักเล็กน้อยคร่าวๆค่ะว่าหนังสือเวียนว206เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ค่ะ
นะคะ
ที่มาของหนังสือดังกล่าวก็มาจากฐานของพรบจัดซื้อจ้างปี 60 ค่ะนะคะในมาตรา
ค่ะ
63 ระบุให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยจะต้องมีการจัดทำรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การคำนวณราคากลางเนี่ยเมื่อทำแล้วค่ะจะต้องมีการนำรายละเอียดดังกล่าวไปเปิดเผยนะคะไว้ในระบบสารสนเทศนะคะซึ่งแนวทางในการดำเนินการเนี่ยก็ให้เป็นไปตามที่กรมบัญชีกลางกำหนดค่ะ
ค่ะ ค่ะประเด็นสาระสำคัญเนี่ยมีกี่เรื่องอะไรบ้าง
ประเด็นหลักๆนะคะในเรื่องแรกเลยค่ะน้องบุ๋มค่ะก็จะเป็นเรื่องของกรอบวงเงินค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ วงเงิน
เราจะต้องมีการเปิดเผยราคากลางนั้นเนี่ยตั้งแต่กรอบวงเงินเท่าไหร่นะคะถัดมาก็จะเป็นเรื่องตัวแบบฟอร์มค่ะนะคะว่าแบบฟอร์มที่ใช้ในเรื่องการเปิดเผยราคากลางนั้นมีกี่แบบฟอร์มถัดมาอีกเรื่องนึงค่ะก็จะเป็นเรื่องของการบันทึกรายละเอียดในตัวแบบฟอร์มต่างๆนะคะ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายค่ะก็จะเป็นเรื่องของเงื่อนไขในการเปิดเผยค่ะนะคะว่าเราจะเปิดเผยเมื่อไหร่แล้วอย่างไรค่ะ
กรอบวงเงินเท่าไหร่อะไรยังไงคะ
ค่ะ ในหนังสือเวียนดังกล่าวระบุนะคะว่าให้นะคะเปิดเผยราคากลางนี่สำหรับค่ะในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะคะที่มีวงเงินงบประมาณในการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยเกิน
ค่ะ
500,000 บาท
คือถ้า501,000 บาทเนี่ยต้องเปิดเผยราคากลางแต่ถ้า500,000เนี่ยก็คือไม่ใช่ตามที่หนังสือเวียนบอกว่าเกิน 500,000 ใช่ไหมคะประเด็นที่2พี่บุญบอกว่าในการเปิดเผยราคากลางเนี่ยมีแบบฟอร์ม แบบฟอร์มเนี่ยมีกี่แบบยังไงบ้างคะแบบฟอร์ม
แบบฟอร์มมีทั้งหมดด้วยกัน 6 แบบค่ะนะคะไล่มาตั้งแต่แบบแรกเลยก็คือสำหรับเรื่องงานก่อสร้างค่ะเราจะใช้แบบบก.01
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นงานจ้างควบคุมงานก่อสร้างค่ะก็จะใช้แบบบก.02 นะคะ
ค่ะ
สำหรับถัดไปอีกก็จะเป็นเรื่องการจ้างออกแบบค่ะใช้แบบบก.03 นะคะ
ค่ะ
งานจ้างที่ปรึกษาเนี่ยใช้แบบบก.04 นะคะ
ค่ะ
งานจ้างพัฒนาระบบค่ะนะคะพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ใช้บก.05 นะคะและก็กรณีสุดท้ายค่ะก็คืออะไรที่ไม่ได้ดำเนินการตาม 1-5 ค่ะน้องบุ๋มนะคะก็จะอยู่ในแบบฟอร์มสุดท้ายแล้วก็คือบก.06
อ๋อ
ค่ะ
โครงการจัดซื้อจัดจ้างที่เข้าตามเงื่อนไขแบบบก.ไหนนะคะก็ให้ไปใช้บก.นั้นกรณีที่ไม่เข้าเงื่อนไขบก.01 ถึง 05 ก็ค่อยมาใช้บก.
06 ใช่ไหมคะ คือในแต่ละแบบฟอร์มค่ะ จะมี 2 ประเด็นที่มีปัญหา 1 ค่ะ การบันทึกข้อมูลแบบฟอร์มรายละเอียดเกี่ยวกับหัวข้อแหล่งที่มาของราคากลาง แล้วก็ประเด็นที่ 2 ที่มีปัญหาฝากมาเยอะมากก็คือ รายชื่อผู้รับผิดชอบกำหนดราคากลาง อยากให้พี่บุญอธิบาย 2 ประเด็นหัวข้อนี้ค่ะ ว่าต้องไปหาข้อมูลยังไงกี่รายและอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
ที่เรายกตัวอย่างมานะคะที่ปรากฏในหน้าจอนะคะก็คือบก.06 ค่ะนะคะให้มาดูหัวข้อที่
ค่ะ
5 ก่อนเลยค่ะนะคะก็คือแหล่งที่มาของราคาอ้างอิงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในหัวข้อนี้มันหนีไม่พ้นตัวมาตรา4ค่ะนะคะในพรบจัดซื้อจ้างที่มีการกำหนดนะคะแหล่งที่มาในการอ้างอิงไว้เนี่ยนะคะทั้งหมด
ค่ะ อืม
6 วงเล็บด้วยกันแต่ว่าใน
ค่ะ
6 วงเล็บนั้นเนี่ยให้เลือกใช้เป็นลักษณะนะคะเลือกตามลำดับซึ่งในตัวกฎหมายเองเนี่ยตอนที่ไปจัดลำดับแล้วค่ะก็จาก
อ๋อ
6 วงเล็บค่ะ
ค่ะ
จะเหลืออยู่ที่ 3 ลำดับด้วยกันลำดับแรกนะคะก็คือวงเล็บ1เนี่ยเป็นไปตามหลักเกณฑ์นะคะที่คณะกรรมการราคากลางกำหนด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะในตัวลำดับที่1นะคะก็จะใช้เฉพาะเรื่องงานก่อสร้างนะคะซึ่งกรณีที่เป็นตารางบก.06
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะก็จะไม่ได้ใช้ตัววงเล็บ1ค่ะลำดับที่2ค่ะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาตรา4วงเล็บ2กับวงเล็บ 3ซึ่งวงเล็บ2ก็จะเป็นเรื่องฐานข้อมูลราคาอ้างอิงที่กรมบัญชีกลางกำหนดค่ะนะคะสำหรับวงเล็บ3ก็จะเป็นเรื่องราคามาตรฐานที่สำนักงบประมาณนะคะหรือว่าหน่วยงานกลางอื่นกำหนด
ค่ะ กำหนด ค่ะ
ซึ่งในกรณีที่นะคะหน่วยงานบอกว่าไปดำเนินการจัดหาแล้วปรากฏว่านะคะปรากฏว่ารายการนี้นะคะมีราคามาตรฐานของสำนักงานกำหนดตอนที่เราบันทึกไว้ในตัวแหล่งที่มาค่ะก็สามารถที่จะไประบุได้เลยค่ะว่าเป็นราคามาตรฐานที่สำนักงานกำหนดนะคะโดยมีการประกาศฉบับวันเดือนปีที่เท่าไหร่นี่ก็คือลักษณะของการอ้างอิงค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ ถ้าสมมุติว่าบังเอิญว่าการอ้างอิงโครงการของผมเนี่ยเราอ้างอิงโดยใช้สำนักงบประมาณตามระดับที่2คือวงเล็บ2ที่พี่บนบอกคือผมก็ใส่ไปในแหล่งที่มาเลยว่ามาจากสำนักงบใช่ไหมคะแล้วก็รายละเอียดต่อท้ายว่ามีอะไรยังไง
แต่ทีนี้ในกรณีที่นะคะหน่วยงานเขาดำเนินการจัดหาปรากฏว่าไอราคาพัสดุนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
คะสำนักงานไม่มีการประกาศและหน่วยงานกลางอื่นไม่มีค่ะ
อืม ค่ะ
ตรงนี้เวลาที่จะอ้างอิงราคานะคะราคากลางที่มาใส่ในตารางดังกล่าวก็สามารถที่จะไปดูลำดับที่3ในมาตรา 4ได้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งลำดับที่3เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย3ทางเลือกค่ะก็คือ
ค่ะ
วงเล็บ4นะคะเป็นราคาที่ได้มาจากการสืบไหมหรือเป็นวงเล็บ5เป็นราคาที่นะคะเคยจัดหาย้อนหลังแต่ครั้งหลังสุดเนี่ยต้องไม่เกิน2ปีงบประมาณนะคะมีหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ2 ปีงบค่ะงบประมาณ
หรือนะคะในกรณีวงเล็บ6ก็คือเป็นหลักเกณฑ์ที่หน่วยงานกำหนดขึ้นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งใน3วงเล็บดังกล่าวเนี่ยนะคะตัวมาตรา4เองจะระบุบอกว่าสามารถจะเลือกใช้วงเล็บใดก็ได้จะเลือกใช้4 ก็ได้5ก็ได้หรือ6ก็ได้ซึ่งจะเลือกอันไหนก็คือไปดูว่าราคาใดเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานของรัฐเป็นสำคัญนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าหน่วยงานคิดจะเลือกใช้วงเล็บ5นะคะ
วงเล็บ5คือ
วงเล็บ5คือราคาที่เคยจัดหาย้อนหลังถูกค่ะ
ย้อนหลังสองปีงบประมาณค่ะ
นะคะตอนที่อ้างอิงไว้ในตัวข้อ5ก็สามารถระบุไปได้ค่ะว่าเป็นไปตามสัญญาหรือข้อตกลงนะคะที่หน่วยงานได้ดำเนินการไว้ฉบับวันเดือนปีที่เท่าไหร่นั่นแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เราก็อ้างหลักฐานที่เราเคยจัดซื้อจัดจ้างมา2 ปีงบประมาณนะมาอ้างอิงใส่ในข้อมูลให้หน่อยนะใช่ไหมคะว่าวันเดือนปีแล้วก็สัญญาฉบับที่เท่าไหร่
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
อาทิตย์นี้บุ๋มถามหน่อยส่วนใหญ่บุ๋มเห็นหลายโครงการเลยค่ะหลายหน่วยงานนี้ก็ฝากมาเหมือนกันสมมุติว่าใช้ตามวงเล็บ4ที่พี่บนบอกวงเล็บ4 คือสืบจากท้องตลาดบริษัทนั้นบริษัทนี้อย่างเงี้ยเรากำหนดไหมคะว่าต้องมีกี่ราย
ค่ะ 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 ค่ะในรายละเอียดนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องสืบค่ะนะคะในรายละเอียดที่พูดถึงบก.06
ค่ะ
ก็จะระบุไว้ค่ะว่าในหลักการนะในหลักการค่ะ
ค่ะในหลักการ
ถ้าจะสืบแล้วต้องสืบให้สอดคล้องกับขอบเขตของงานด้วยแล้วก็หลักการสืบก็คือสืบไม่น้อยกว่า3รายค่ะน้องบุ๋มนะคะ
อืม อ๋อไม่น้อย
เว้นแต่ว่างานนั้นเนี่ยนะคะมีไม่ถึง3จริงๆนะคะก็สามารถที่จะระบุนะคะเท่าที่มีนะคะแต่ทีนี้เมื่อสืบมาแล้วค่ะนะคะเราก็จะเห็นว่าเวลาเขาสืบราคามาราคามันไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะพี่บน และเป็นปัญหามากเลยนะคะพอราคาไม่เท่ากันนะสมมติมี3เจ้ามันก็จะมีรายต่ำสุดบางคนก็บอกว่าอันเนี่ยนะเราเนี่ยราคากลางเอารายต่ำสุดบางคนก็บอกว่าเนี่ยมี3เจ้าเอาถัวเฉลี่ยบางคนก็บอกว่าเนี่ยมี3เจ้าเอาราคาตรงกลาง สรุปแล้วข้อเท็จจริงตามหนังสือเวียนนะคะหรือตามที่เป็นแนวทางปฏิบัติโดยพ้องต้องกันเนี่ยมันควรจะปฏิบัติแบบไหนนะคะ
รายละเอียดที่ระบุให้นะคะก็คือถ้าสืบมาแล้วราคาไม่เท่ากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราให้ไปดูวิธีการจัดหาประกอบด้วยค่ะนะคะก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะคะหน่วยงานเนี่ยสืบมาเพื่อใช้กับเรื่องที่บอกว่าจะไปดำเนินการจัดหาโดยวิธีการที่มีการออกประกาศเชิญชวนนะคะอย่างเช่นนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
e-market
อา
e-bidding หรือสอบราคาอย่างเงี้ยค่ะนะคะหลักการก็บอกว่าให้ใช้ราคาเฉลี่ยก่อนนะคะเว้นแต่ว่าหน่วยงานเห็นว่าถ้าใช้เฉลี่ยนั้นอาจจะไม่สามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างได้หน่วยงานบอกว่าจะใช้ราคาต่ำสุดก็สามารถดำเนินการได้นะคะหนังสือเวียนดังกล่าวก็อนุญาตนะคะอนุญาตให้ใช้ราคาต่ำสุดนะคะสำหรับการประกาศเชิญชวนได้แต่ทีนี้ถ้าบอกว่าสืบมาแล้วเนี่ยนะคะจะเอาไปใช้กับวิธีการที่ไม่มีการออกประกาศนะคะอย่างเช่นวิธีคัดเลือกนะคะหรือวิธีเฉพาะเจาะจง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อ่ะวิธีคัดเลือก ค่ะ
กรณีนี้นะคะเราจะระบุให้ใช้นะคะราคาต่ำสุดอย่างเดียวค่ะนะคะเป็นตัวอ้างอิงค่ะ
อ๋อ ค่ะเคลียร์ชัดทุกประเด็นแล้วนะคะสำหรับแหล่งที่มาของราคากลาง ลำดับต่อไปค่ะหัวข้อที่เป็นประเด็นอีกเช่นกันนั่นก็คือรายชื่อผู้รับผิดชอบกำหนดราคากลางค่ะพี่บน
ค่ะ
อืม
สำหรับรายชื่อผู้รับผิดชอบนะคะในหลักเกณฑ์ก็ค่อนข้างจะเปิดกว้างค่ะนะคะก็คือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนั้นสามารถที่จะมอบหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดคณะกรรมการที่จะทำร่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
TOR หรือว่ากำหนดคุณลักษณะเฉพาะได้ค่ะ
อืม ค่ะ
หรือจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้หมดเลยค่ะหรือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนี่จะตั้งกรรมการขึ้นมาเป็นการเฉพาะนะคะ
อ๋อ ก็ได้
ไปกำหนดเรื่องราคากลางอย่างเดียวก็ได้เช่นกันค่ะ
อืม สามารถทำได้นะคะแล้วแต่ดุลพินิจของหน่วยงานก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ อ่ะเราเข้าประเด็นสุดท้ายเลยค่ะนั่นก็คือเงื่อนไขการประกาศราคากลางค่ะ
ค่ะ
ราคากลางประกาศตอนไหนคะ
ค่ะ เราให้ประกาศเนี่ยสอดคล้องกับลักษณะของประเภทการจัดหาค่ะนะคะถ้าจัดหาแบบวิธีการที่มีการออกประกาศเชิญชวนแล้วในเงื่อนไขนะคะจะต้องนำร่างไปขึ้นรับฟังความคิดเห็น
ค่ะ อ่า อ่ะอืม
ราคากลางต้องไปพร้อมกับร่างที่ขึ้นรับฟังความคิดเห็นค่ะ
ยกตัวอย่างอย่าง e-bidding อ่ะ e-bidding ค่ะ e-bidding
ใช่ใช่ค่ะหรือในกรณีที่วิธีการนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกกำหนดว่าจะต้องเอาร่างไปขึ้นรับฟังความเห็นนะคะอย่างเช่น
ค่ะ
bidding วงเงินไม่เกิน5ล้านบาท
ค่ะ
เงื่อนไขของ bidding บอกว่าไม่จำเป็นต้องเอาร่างไปขึ้นรับฟังความคิดเห็นก็ได้อยู่ในดุลพินิจของหน่วยงานถ้าสมมติหน่วยงานใช้ดุลพินิจว่าไม่ขึ้นรับฟังความเห็นนะคะกรณีนี้ก็ให้ไปขึ้นพร้อมกับประกาศเชิญชวนค่ะพร้อมกันค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อก็ขึ้นพร้อมกับประกาศจริงไปได้เลย
นะคะ ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าในกรณีที่ไปใช้วิธีคัดเลือกหรือวิธีเฉพาะเจาะจงซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่มีการออกประกาศเชิญชวนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
หลักเกณฑ์จะระบุให้นะคะประกาศราคากลางเนี่ยภายใน3วันทำการค่ะนับถัดจากวันที่ผู้มีอำนาจเนี่ยนะคะเห็นชอบหรือว่าอนุมัติในตัวรายงานก่อนซื้อก่อจ้างค่ะ
อืม และถ้าสมมุติว่าจะประกาศราคากลางสมมุติถ้าเป็นวิธีเฉพาะเจาะจงก็แล้วกันหรือคัดเลือกก็ได้กรณีที่3วันทำการและถ้ามันไม่ทันจริงๆนะคะโอ้โหมันไม่ทันจริงๆเราจะทำยังไงคะถ้ามันไม่ทัน
ค่ะ ถ้ากรณีไม่ทันนะคะก็มาดูว่าคู่มือนั้นเนี่ยนะคะผ่อนอะไรให้ไว้บ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่นะคะคู่มือผ่อนไว้ให้เนี่ยก็จะมีด้วยกันเนี่ย4กรณีด้วยกันนะคะ 4กรณีด้วยกันก็คือคำว่าผ่อนนี้เราคือสามารถที่จะประกาศราคากลางย้อนหลังได้ค่ะน้องผมนะคะซึ่งระยะเวลาเราให้ก็คือภายใน30วันนับถัดจากที่หน่วยงานไปดำเนินการจัดซื้อจ้างแล้วแต่ไอ้4กรณีเนี้ยเราจะประกอบไปด้วยดังนี้ค่ะนะคะกรณีที่1เนี่ยเป็นเรื่องที่หน่วยงานเนี่ยดำเนินการจัดหาด้วยวิธีคัดเลือกนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ นับ อ๋อ ค่ะ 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 คัดเลือก
ด้วยนะคะเหตุที่บอกว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นเรื่องที่หน่วยงานไม่ได้คาดหมายไว้ก่อนนะคะก็เป็นกรณีที่1 กรณีที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องราชการลับนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้วิธี
อันนี้ก็เป็นวิธีการเลือกเช่นกันค่ะนะคะสำหรับเงื่อนไขที่3เนี่ยเป็นกรณีที่เขาใช้วิธีเฉพาะเจาะจงนะคะแต่เป็นเงื่อนไขที่บอกว่าจำเป็นต้องใช้พัสดุโดยฉุกเฉินนะคะซึ่งอาจจะเป็นฉุกเฉินจากภัยพิบัตินะคะภัยธรรมชาติหรือว่าโรคติดต่ออย่างนี้เป็นต้นนะคะสำหรับกรณีที่4เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงอีกเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นการใช้วิธีเฉพาะเจาะจงตามกฎกระทรวงที่ลงวันที่30มกราคม61นะคะซึ่งก็จะให้ด้วยกันเนี่ย3เงื่อนไขนะคะเงื่อนไขแรกก็เป็นเรื่องของการจัดซื้อจ้างนะคะพัสดุเพื่อมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะเงื่อนไขที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนะคะสถาบันพระมหากษัตริย์สำหรับเงื่อนไขที่3ก็เป็นเรื่องของการจัดหาพัสดุโดยฉุกเฉินแต่ซึ่งไอ้คำว่าฉุกเฉินตรงนี้ค่ะจะเป็นฉุกเฉินเพราะว่าไปใช้วิธีประกาศเชิญชวนหรือวิธีคัดเลือกมันก็ไม่ทันการซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้นี่แหละค่ะ
คัดเลือกเหมือนกันค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 อ๋อ อ๋อ ค่ะ ใช่ อ๋อ
จะเป็นสิ่งเงื่อนไขที่นะคะสามารถที่จะมาเปิดเผยราคากลางนั้นเนี่ยย้อนหลังได้แต่ต้องไม่เกิน30วันนับถัดจากวันที่นะคะได้ดำเนินการจัดซื้อจ้างไปแล้วค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะชาวพัสดุทุกท่าน เชื่อว่าทุกท่านคงได้รับสาระความรู้ไปมากมายเลยทีเดียวสำหรับหนังสือเวียนว206 แล้ววันนี้นะคะ ต้องขอบคุณผู้เชี่ยวชาญจากกรมบัญชีกลางคุณยุบลปกป้องนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ เพราะว่าเราจะมีหนังสือเวียนจัดซื้อจัดจ้างของกรมบัญชีกลางมาอัปเดตให้ทุกท่านฟังอย่างสม่ำเสมอเลยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ